โอเคก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม Freemoney Channel นะครับวันนี้ผมก็มีแอปดีๆมาแนะนำนะครับอีกเช่นเคยนะครับเป็นแอป ต่างประเทศนะครับผมเนาะหาเงินฟรีๆนะครับสมัครฟรีเลยนะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญฟรีนะครับอ่ะแต่ จะลงทุนก็ได้นะครับผมแต่ผมก็ ไม่แนะนำเท่าไหร่หรือใครอยากลงทุนก็ไม่ว่านะครับวิธีสมัครก็ง่ายๆนะครับผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็กดสมัครลงทะเบียนสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบมานะครับผมเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่มีการสอนสมัครนะครับ จากนั้นให้มาที่โปรไฟล์เรานะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ให้สังเกตนะครับ เหรียญตรงนี้นะครับโซเหรียญอะไรนี้รูปดาวนะครับรูปพระอาทิตย์นะครับให้กดไปนะครับ เราจะได้รับตรงนี้เหรียญฟรีประมาณ สิบ สิบ ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ใช่ อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับให้เรา เนี่ยผมสมัครเดือนตุลานะครับนี่เพิ่งเพิ่งมาแนะนำนะครับ อ่าก็เรากดสามารถถอนโยกย้ายไปที่อ่า ไอ้กระเป๋าเงินเราได้นะครับเหมือนนี้นะครับผมมีอยู่สองนะครับผมก็กด convert ไปนะครับ อ่ากด convert ไปจะก็จะได้ อ่าหนึ่ง หนึ่ง เอส แอล อาร์ นะครับจะก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสามสอง นะครับประมาณนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็จะ ประมาณ ห้ามั้งห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญนะครับให้เรากด submit เลยนะครับ ให้กด submit เลยนะแล้วก็จะมาตรงนี้ยอดของเรานะครับ กด submit อ่าใส่ยอดใส่ยอดอะไรนี้ก่อน <coughs> ใส่สองไปก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็รหัสความปลอดภัยรหัสตรงนี้เราต้องตั้งตอนที่เราสมัคร นะครับรหัสผ่านนะครับหรือจะเอารหัสผ่านเราก็ได้นะครับ กด submit ไปนะครับ อ่าพอกดเสร็จนะครับยอด สอง สองเหรียญตรงนี้ก็จะย้ายมาอยู่ในเงินของเรานะครับ สิบห้าเหรียญ ยู เอส ครับ อ่าก็ย้อนกลับไปนะครับนี่ครับถอนไปแล้วนะครับก็ย้อนกลับ นะครับ อ่าเดี๋ยวช้านิดหนึ่งนะครับก็ นี่ครับยอดคงเหลือครับ ก็กดยอดคงเหลือเราเลยนี่ครับ ประมาณนี้สิบห้าเหรียญนะครับ วิธีหาเงินยังไงครับมันกดตรงที่คำสั่งนะครับ ตรงนี้เลยนะครับกดมาที่คำสั่งนะครับ จากนั้นให้เรากดเริ่มนะครับตรงนี้ก็คือเหมือนเรามาทำทำงานนะครับทำงานหาเงินวันละสิบ สิบครั้งคำสั่งนะครับ กดเริ่มนะครับ อ่ากดเริ่มไปนะครับรอสักครู่นะครับ อ่าก็จะ เด้งไปหน้านี้นะครับเรากดสั่งซื้อนะครับไม่ได้เสียเงินนะครับเราสั่งกดกดฟรีนะครับสั่งฟรี สิบครั้งนะครับหรือว่าสิบงานนะครับให้กดครบเลยนะครับตอนนี้ผมก็สะสมได้สิบห้าเหรียญแล้วนะครับถอนขั้นต่ำก็คือสิบเหรียญนะครับถอนขั้นต่ำสิบเหรียญนะครับแต่จะมีค่าค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สักครู่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับทำจนครบสิบครั้งนะครับ อ่าทำจนครบสิบครั้งอ่ามาที่โปรไฟล์ครั้งหนึ่งอ่านี่ครับ การจ่ายเงินนะครับข้อมูลการจ่ายเงินนะครับให้เราประกอบข้อมูลเราด้วยนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับกดไปข้างบนนะครับ นี่เลยครับก็จะมีแบงค์ แบงค์ทานอะไร for อะไรแล้วก็ ยู เอส ดี ที และกระเป๋าเงินเรานะครับกระเป๋าเงินนะครับให้เรากดแล้วก็ไปคัดลอกกระเป๋าเรามานะครับ ถ้ามีก็ให้เลือกแบงค์เหมือนแบงค์ธนาคารเราแหละแต่ว่ามันทำยากนะผมทำแล้วมันทำยากนิดนึง แต่ก็ไม่ยากนะถ้าถ้าใครทำเป็นเนาะแต่ตอนนี้ ยู เอส ดี ที คือง่ายคือไปกรอบไอ้คัดลอก อ่ากระเป๋า ยู เอส ดี ที ลงมาเลยนะครับก็มาวางอยู่ตรงนี้แล้วกดปรับปรุงนะครับกดบันทึกประมาณนี้นะครับ อ่าจากอ่ามา อ่าสมมติว่าเราได้ครบนะครับสิบ ยี่สิบเหรียญแล้วประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดถอนเงินนะครับกดถอนเงินเลยนะครับ ถอนเงินนะครับอ่านี่ครับผมมีสิบห้าเหรียญครับเราก็เลือกกระเป๋าที่เราจะถอน ก็คือเหรียญกระเป๋านี้ใช่ไหมครับก็รหัสด่วนก็คือรหัสเราตัวนี้ รหัสธนาคารนี้ไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเรา ใส่ที่อยู่ของกระเป๋า ยู เอส ที นะครับ แล้วก็ใส่ยอดเงินนะครับใส่ยอดเงินไปแล้วก็ รหัสความปลอดภัยหรือรหัสผ่านเรานะครับ นี่ครับเงื่อนไขก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าธรรมเนียมธุรกรรมนะครับก็ รายการประมาณเจ็ดวันนะครับทำการนะครับ ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเราเลยนะครับ แล้วก็ส่วนนะครับใครอยากแนะนำเพื่อนนะครับก็แนะนำได้นะครับก็จะมีค่าเปอร์เซ็นต์แนะนำเพื่อนให้นะครับผมเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับตัวแทนสหกรณ์นะครับ ก็จะมีแบบระดับสมาชิก นี้เลยตามระดับนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับสมัครเข้ามาดูได้นะครับก็มีระดับหนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับตัวแทนธรรมดาก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับระดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ตามลำดับนะครับก็จะมีเงินโบนัสให้ด้วยนะครับผมเนาะ อันนี้นานแล้วครับผมสมัครตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันยี่สิบ นะครับประมาณยี่สิบนะผมสมัครนานแล้วผมไม่ทำผมปล่อยทิ้งไว้เรารู้ว่า เว็บไซต์นี้จะปิดหรือเปล่าแต่ไม่ปิดนะครับก็มีคนถอนได้จริงนะครับมีคนถอนได้จริงคนถอนได้เยอะด้วยนะครับ คนที่มีทุนนะครับคนมีทุนนะครับอันนี้สำหรับคนที่อยากลงทุนนะครับอันแรกอันแรกนะครับเลเวลหนึ่งนะครับให้กดไปดูนะครับ กดไปดูนะครับ ก็จะมีแบบให้เราซื้อนะครับก็จะมีให้เราเติมเงินก่อนนะครับนี่ครับรายละเอียดเติมเงินนะครับ ก็จะเติมเป็นธนาคารก็ได้นะครับแต่ต้องเติมขั้นต่ำที่สิบเหรียญนะครับก็คือสามร้อยบาทแล้วก็ใส่สิบเหรียญสิบไปนะครับก็จะโชว์ยอดเงินอยู่ข้างล่างนะครับสามร้อยสี่สิบนะครับ ไม่เป็นเหรียญยูโรนะสามร้อยสี่สิบเหรียญยูโรนะครับพอเราเนี่ยครับก็จะมีธนาคารชื่อธนาคารตรงนี้ครับชื่อธนาคารหมายเลขบัญชีธนาคารอะไรแบบนี้นะฮะให้เรา คัดลอกไปแล้วก็ไปโอนเงินแล้วก็เอาเลือกไฟล์ในโทรศัพท์เราส่งนะครับสถานความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ไปนะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็เบื้องต้นก็ง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ยุ่งยากนะถ้าใครสนใจนะครับก็ กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ สมัครได้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ